สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาทำคลิป random นะคะ อ่านไพ่พลังงานโดยรวมเนี่ย วันนี้พาหยิบเรื่องของจิตวิญญาณมา อ่านไพ่ให้คุณฟังอีกเช่นเคยนะคะสำหรับทุกท่านที่กดติดตามนะคะ หรือใครที่เข้ามาฟังณเวลานี้นะสำหรับคนที่ สนใจเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่องของ จิตวิญญาณแฝงในตัวคุณนะคะ คนลายมือกากบาทนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ หลายๆคนนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณที่เข้ามากระทบกับตัวคุณนะคะ หรือว่ามีเรื่องของพลังงานแปลกๆ ซึ่งคุณน่ะถ้าสวดมนต์นั่งสมาธินะหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับในสายของการฝึกจิตวิญญาณเนี่ยสามารถจะรับรู้ได้นะคะ หลายท่านก็อยากจะรู้คำตอบในเชิงลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะ ไปเริ่มต้นจากตัวตนของคุณเลยนะคะ ย้ำอีกเช่นเคยนะคะ ว่าหน้าไพ่เป็นพลังงานโดยรวมไม่ใช่ดวงของคุณเพียงคนเดียวนะคะ ให้คุณฟังนะคะ โดยใช้ เขาเรียกอะไรนะคะ ฟังโดยใช้ปัญญาในการพิจารณานะคะ มาดูกันนะคะว่าตอนนี้ คุณเป็นอย่างไรนะคะ Wheel of Fortune นะคะไพ่ใบแรก The Magician นะคะ The Wheel กับ The Magician The Hangman นะคะ ใต้สำรับเป็น High Priest นะคะ คุณเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของพรหมลิขิต โชคชะตานะคะ แล้วก็ เชื่อในเรื่องของหลัก สัจธรรม หลักของธรรมะ แล้วก็หลักของธรรมชาติ กฎของทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปในชีวิตของคุณน่ะ คุณเชื่อว่า มันถูกกำหนดมานะ ถูกลิขิตลิขิตขึ้นมา หรือว่าอาจจะไม่ใช่เชิงลักษณะนี้ แต่เป็นประมาณว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมันต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอยู่แล้ว มันต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้ว แล้วคนที่ได้ไพ่ The Magician เนี่ย นะคะ ชาวลายมือกากบาททุกคนน่ะ เป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้ว มีพรสวรรค์ คือติดตัวมาหลายภพหลายชาตินะคะ เป็นไพ่หลายท่านอาจจะนับถือพญาครุฑหรือเป็นลักษณะของการเดินทาง เป็นคนที่มีพรสวรรค์อยู่ในจิตวิญญาณของตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็เชื่อมั่นศรัทธาในสิ่งที่มัน มีเป็นไปได้ที่เหนือธรรมชาติ แล้วก็มีเป็นไปได้สูงมาก ก็คือเชื่อศรัทธาในพลัง จิตใจความคิดความสามารถของตัวเองนะคะ The Wheel of Fortune เนี่ยช่วงเนี้ยในปีนี้นะคะแพทกล้าบอกเลยว่าปีหกเจ็ดอ่ะเป็นปีที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงนะเป็นการหมุนวน ให้พลังงานจิตวิญญาณภายในของคุณน่ะได้ก่อกำเนิดเหมือนกับ มันเป็นเหมือนกับถ้าสมมุติว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะมีปุ่มเปิดปิดนะคะแต่คุณน่ะ หลายท่านน่ะอาจจะถูกเปิดมาแล้วหนึ่งเปิดตาที่สามเปิดจิตวิญญาณนะคะแล้วก็เปิดพลังจากภายในที่ทำให้คุณแข็งแกร่งไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรค อย่างไรก็ตามนะคะเป็นสองลักษณะคือในแง่ของจิตวิญญาณและในแง่ของโลกความเป็นจริงใครหลายท่านที่เข้ามาดูเนี่ย คุณรู้อยู่แล้วคุณเข้าใจมันได้ดีอยู่แล้วแต่ในปีนี้ณเวลาที่คุณมาดูคลิปเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณนะคะทำให้คุณได้เข้าใจตัวตนของตัวเองมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตหลักของ เหตุผลหลักของการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งคุณจะเข้าใจมันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแต่เวลาเนี้ยมองว่าไพ่เป็น The Hangman กับ High Priest อะสิ่งที่คุณกำลังศึกษาอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานศึกษาจิตใจคนศึกษาหลักการใช้ชีวิตของตัวเองอยู่อะมันยังเป็นไปในชนิดที่ว่า มันตรงกับตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ ความรัก เป็นทุกข์ ความรู้สึกในใจเป็นทุกข์ที่ทำให้คุณเนี่ย ไม่สามารถ ที่จะปลดบล็อกตัวเองอะ ได้สมบูรณ์แบบหรือล่าช้าไป นะคะพาอาจจะหมายถึงในลักษณะของเชิงเรื่องการงานก็ได้ซึ่งความสามารถมันล้นเหลือความรู้ก็รอบด้าน แต่อุปสรรคนั้นมีแน่นอนแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเหมือนกับว่า ยิ่งคุณผ่านการทดสอบมากเท่าไหร่มันยิ่งมันยิ่ง ยิ่งเดินทางนะคะยิ่งเติบโตในเรื่องอายุวัยวุฒิมากขึ้นเท่าไหร่คุณยิ่งรับรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะ มันลวงตามันหลอกลวงมันเป็นสิ่งที่ ความคิดเท่านั้นแหละที่ทำให้เราอะกำลังผลักดันตัวเองอยู่ทุกๆวันนี้มันเป็นเพราะความคิดนะคะเช่นความอยากได้อยากมีความต้องการ สิ่งนั้นสิ่งนี้มันเป็นตัวขับเคลื่อน สำหรับทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปแต่สัจธรรมที่แท้จริงแล้วเนี่ยจิตวิญญาณแฝงของคุณข้างในอ่ะ จะเรียกร้องหรือจะบอกคุณอยู่เสมอว่า เราไม่จำเป็นต้องทำตาม กฎของการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ เราเป็นตัวตนของตัวเองได้ นะคะ แล้วก็ถ้าประโยคนี้จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งก็คือเราใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์ทั่วไปนั่นแหละ มีความต้องการมีความเสียใจมีความทุกข์มีการที่ เขาเรียกว่าอะไรนะคะมีความต้องการในเชิงแบบนี้ได้ ในโลกของความเป็นจริงแต่ตัวตนภายในของคุณคุณรู้อยู่แล้วอันไหนถูกอันไหนไม่ถูกอันไหนควรอันไหนไม่ควรนะคะแล้วคุณกำลังฝึก จิตวิญญาณแท้จริงในตัวตนของคุณนั่นแหละให้มีพลัง ให้มีพลังมากกว่าการเป็นมนุษย์ธรรมดาทั่วไปอ่ะแต่ไม่มีใครรู้ก็ได้ในลักษณะเนี้ย นะคะ ประโยคที่สองเนี่ยเน้นเฉพาะเจาะจงสำหรับคนที่ปฏิบัติเลยจริงๆแล้วคุณเป็นคนลายมือกากบาทแล้วมาฟังคลิปนี้นะคะ เรารู้ว่าอ๋อที่จริงความเป็นไปของโลกใบนี้มันก็เป็นแบบนี้แต่ที่สิ่งที่มันอยู่ในใจสิ่งที่อยู่ในจิตวิญญาณเราอ่ะมันตรงกันข้ามสมมุติว่า เรามีความรักอ่ะเรามีคนรักนะคะแล้วก็มีคนมารักมาชอบเราเงี้ยเราตื่นรู้ในสัจธรรมว่าที่จริงแล้วถ้าร่างกายสังขารเราอ่ะ มันไม่ได้ดูสะสวยงดงามหรือเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย ความรักจากบุคคลที่เขาเข้ามาอยากจะมีความสัมพันธ์กับเราอ่ะ มันก็หายไปเท่านั้นเองเราไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรในเรื่องร่างกายเรื่องการเงินหรือว่าอะไรก็ตามที่ผูกมัด เขาไว้อ่ะด้วยกิเลสตัณหา เขาก็จะเกลียดเราเขาก็จะไม่รักเราเขาก็จะหมด ความรักในตัวเรามันจึงทำให้เราเข้าใจสัจธรรมว่า สิ่งเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่มันเป็นความคิดความต้องการที่มันเกิดขึ้นเอง ที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะแล้ววงจรชีวิตของมนุษย์ทั่วไปซึ่งเราตื่นรู้แล้วว่าถ้าเราไม่มีสิ่งนั้นนะคะไม่มีรูปรสกลิ่นเสียงที่มันเลอะเลอ perfect หรือตรงกันข้ามเลย กิเลสของเราอ่ะ มันก็จะไม่เกิดขึ้นแล้วก็ ความรู้สึกของเราที่เราจะต้องการอ่ะในสิ่งนั้นสิ่งนี้อ่ะมันก็จะลดน้อยลงนะคะทำให้เราตื่นรู้มากยิ่งขึ้นนะคะหลายท่านนะเวลานี้คุณเป็น The Magician กับ High Priestess พลังจิตวิญญาณภายในคุณแกร่งกล้ามากๆนะคะแต่ร่างกายคุณอาจจะอ่อนแอและคุณอาจจะเป็นทุกข์เพราะเรื่องในทางโลกด้วย ทุกข์มากด้วยนะทุกข์กว่าคนอื่นด้วย แต่ทำไมคุณถึงไม่ท้อทำไมคุณถึงไปได้เพราะจิตวิญญาณภายในของคุณนั่นเองนะคะเรามาดูกันนะคะว่าจิตวิญญาณแฝงของคุณน่ะเป็นลักษณะไหนอย่างไรนะคะ ถามว่าจิตวิญญาณเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีไหมมีนะคะมีพูดผีวิญญาณมีเขาจะมาแฝงเราได้มากได้น้อยหรือว่าจะเป็นลักษณะไหนมันอยู่ที่ตัวคุณเองเราแข็งแกร่งพอไม่จำเป็นต้องไปรับขันไม่จำเป็นต้องทำอะไรแบบนั้นแค่เรารู้ว่าพวกเขามีอยู่จริงศรัทธาแล้วก็ให้บุญกุศลแล้วก็ ถ้าคุณขอร้องขอพรอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ เขาจะรับรู้และคุณสามารถที่จะ คืออุปสรรคอ่ะมันจะน้อยลงหรืออุปสรรคมันจะมีทางออกให้เรา เพราะว่าแพ้พิสูจน์มาแล้วหลายครั้งแต่จิตวิญญาณที่สำคัญที่สุดนะคะเราไม่มีสิ่งไหนแฝงเลยคือจิตวิญญาณด้านดีของเราเอง นะคะซึ่งทรงพลังมากๆนะคะ เอาละค่ะจิตวิญญาณแฝงของชาวลายมือกากบาทนะคะพวกคุณมักจะเจออะไรบ้างเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Two of Swords นะคะ Four of Swords Nine of Wands นะคะ บางคนเข้าใจนะคะว่าจิต จิตที่จิตวิญญาณที่ตัวเองสัมผัสได้นะเฮ้ยต้องเป็นองค์เทพใหญ่ต้องเป็นอันนั้นอันนี้ไม่ใช่อ่ะเป็นจิตของเราเองนะคะไม่อยากจะบอกว่าเราคิดไปเองไม่ใช่หรอกคือ เรา เราฝึก จิตของเรานะคะเราสร้างบุญมามากพอจิตเรามีพลังมากนะบางทีการร้องขอเป็นการร้องขอคือบุญกุศลของเรานั่นแหละที่ ทำให้เราได้ในสิ่งที่เราต้องการในสิ่งที่เราร้องขอเสมอนะคะ ไพ่ไพ่หมายเลขหกสิบสามออกอีกแล้วนะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่ใบนี้นะคะ จิตวิญญาณแฝงของคนลายมือกากบาทนะคะคุณต้องเจอกับจิตวิญญาณแฝงในลักษณะไหนเป็นอะไรอย่างไรบ้างนะคะไพ่ใบนี้ออกอีกแล้วนะคะ แฝงมานะคะจะเป็นลักษณะของอาการ เหมือนเราตัวร้อนเป็นไข้นะคะเหมือนตัวลุมๆนะแล้วก็ บางทีอาจจะเป็นการที่เข้ามาในความฝันนะเหมือนโดนอำนะคะหลายท่านมีอาการปวดหลังนะคะไพ่ เก้าดาบนะคะไพ่เก้าดาบหรือไพ่สิบไพ่สิบดาบนะคะมีอาการปวดหลังมีอาการ เหมือนยกขาไม่ขึ้นนะคะเป็นในลักษณะนี้นะคะแต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจิตวิญญาณแฝงที่เข้ามาในลักษณะนี้นะคะจะเป็นจิตวิญญาณที่ไม่ดีนะซึ่งคุณสามารถรับรู้ได้นะคะ การที่เราเดินทางหรือว่าการที่เราเนี่ย ได้ไปสถานที่ซึ่ง ไม่เกี่ยวข้องกับคาถาคมนะคะเกี่ยวกับเนี่ยน้ำมนต์เกี่ยวกับ สถานที่ที่เป็นวัดวาอะไรเงี้ยเราก็จะยิ่งรู้สึกนะรู้สึกเยอะมากถ้าจะเป็นลักษณะของ เอ่อเหมือนกับอาการโดนของเหมือนกับอาการที่ที่โดนจิตวิญญาณไม่ดีนะคะเข้ามา วนเวียนอยู่รอบตัวคุณหรือว่าแฝงตัวคุณนะคุณจะรู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวนะคะแล้วก็เสียงสวดมนต์เนี่ย มันมีได้สองกรณีนะบางทีฟังเสียงสวดมนต์แล้วรู้สึกไม่ชอบไม่อยากฟังหรือว่าอาจจะช่วง วันนั้นที่ ไม่สบายใจอึดอัดหรือหรือมีจิตวิญญาณพวกเนี้ยเข้ามามีพลังบทบาทในตัวตนของคุณมากๆคุณก็จะฟังเสียงสวดมนต์ไม่ได้เลยนะคะไม่อยากฟังไม่อยากสวดไม่อยากนั่งสมาธินะคะไม่อยากสร้างบุญนะคะแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นจิตวิญญาณในด้านดีเข้ามาแฝงเข้ามาแทรกตัวคุณมันจะเหมือนกับว่าคุณพูดอะไรแล้วไม่ใช่ตัวคุณนะพูดอะไรไม่ใช่ตัวคุณคิดอะไรก็ตามเนี่ยมันเหมือนว่า มันปวดหัวมันวนๆเวียนๆรู้สึกคิดซ้ำๆซากๆแล้วก็มึนหัวตื้อๆเหมือน ตัดสินใจไม่ได้นะคะแล้วก็อึดอัดอึดอัดหายใจไม่ออกประมาณนี้นะคะ แล้วบางส่วนถ้าเป็นจิตวิญญาณด้านดีนะคะนอกจากเขาจะชอบฟัง คำพูดที่ไพเราะคำพูดที่เป็นสิ่งที่ดีๆจากคุณนะคะเขาก็จะเอื้อประโยชน์ดีๆให้กับคุณแล้วเหมือนกับเป็นเพื่อน กัลยาณมิตรนะคอยช่วยเหลือคอยปกป้องคุณอ่ะมันเป็นเรือกระดาษใบนี้นะคะถึงแม้ว่า เขาอยากจะ ช่วยเหลือคุณนะจิตวิญญาณด้านดีเช่นเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือว่าจิตวิญญาณที่เขาเป็นญาติของคุณก็ตามนะเขาอยากช่วยเหลือคุณแค่ไหนมันก็ไปได้ไม่ไกลไม่ไม่ถึงฝั่งนะคะด้วยเรือกระดาษนะคุณเข้าใจใช่ไหมมันเป็นเพียงชั่วครู่ชั่วแวบ ชั่วคราวเท่านั้นเองหรือเขาแฝงคุณเขาก็แฝงคุณได้ไม่นานเช่นเดียวกันนะคะอาจจะเป็นบางคู่ขอโทษนะคะบางช่วงบางตอนสักครู่แบบแป๊บๆอะไรประมาณนี้นะคะ หลายท่านคงเจออันเนี้ยบ่อยถ้าใครที่ชอบสวดมนต์อะบางทีสวดๆไปแล้วมันเหมือนไม่ใช่เสียงเรามันเหมือน เราพยายามจะสวดให้เป็นเสียงเรากำลังมีสติแต่มัน มันจะเร็วขึ้นอะสวดเร็วขึ้นหรือว่าสวดมันเป็นภาษาอินเดียเป็นเป็น เป็นภาษาเร็วๆซึ่งเราตามไม่ทันอะแต่มันเหมือนไม่ใช่ตัวเราอันเนี้ย อันเนี้ยหลายคนเป็นนะคะ ครอบงำความคิดนะคะจิตวิญญาณแฝงเหล่านี้ครอบงำความคิดแล้วสามารถที่จะเรียกร้องให้เราทำในสิ่งที่มันไม่ควรทำ นะคะ บางครั้งนะคะบางเขาก็จะมาจูงใจให้เราทำในสิ่งที่มันผิดนะคะถ้าเป็นจิตวิญญาณแฝงในด้านมืดเนี่ย จูงใจให้เราทำผิดแต่เราจะตื่นรู้ด้วยเสมอนะคะไพ่หมายเลขเจ็ดสิบห้าเนี่ย จะทำอะไรที่ไม่ดีก็แล้วแต่ คุณจะถูกห้ามมาจากจิตวิญญาณภายในที่เป็นตัวตนของคุณจริงๆถึงแม้ว่า เขาจะอยากผลักดันให้คุณทำในสิ่งที่ไม่ดีอย่างเช่นผิดศีลข้อสามนะคะหรือว่าทำร้ายทำไม่ดีคิดไม่ดีกับใครก็ตามคุณจะเลิก คิดคุณจะออกจากจุดที่มัน toxic ตรงนั้นได้ด้วยจิตวิญญาณภายในที่แข็งแกร่งของคุณจริงๆคนที่มีลายมือกากบาทนะคะ จากไพ่ด้านบนนะคะ ถึงแม้ว่าคุณมีอุปสรรค คุณป่วย คุณไม่ไหวแค่ไหนเนี่ย ยังไงก็ตามนะคะ คุณก็ยังสามารถจะเอาชนะสิ่งที่มันเป็นจิตวิญญาณแฝงที่เข้ามาทำร้ายคุณได้เสมอนะคะ สามารถที่จะเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะถึงแม้จะหลงเหลือพลังงานอยู่นิดเดียวอะนะคะ อีกไม่นานคุณก็เอาชนะสิ่งพวกนั้นได้ ถ้าเขาเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วเข้ามาหาคุณนะ โดยเฉพาะใครที่เป็นคนนั่งสมาธิอยู่แล้วนะคะ อันนี้คุณรู้ตั้งแต่มันยังไม่ได้เข้ามาแฝงคุณด้วยซ้ำนะ คุณรู้ว่าสิ่งนี้คุณไม่เข้าไปควรไปเกี่ยวข้องนะคะ เหมือนตัวอย่างที่แพรพูด ในคลิปเสียงหลายๆคลิปนะคะ ว่าคนแบบ ที่มีลายมือศักดิ์สิทธิ์อ่ะ คุณจะเข้าใจเลยว่าสิ่งพวกนี้ มันกำลังจะมาหาคุณ คุณจะมีเซนส์เฉพาะตัวของคุณ หรือคุณรับรู้ได้ว่านี่มันเป็นเรื่องผิดปกติ มันไม่ใช่เรื่อง มนุษย์โลกทั่วไปนะคะ ในไพ่ใต้สำรับเป็นใบนี้นะคะ จะพูดให้คุณฟังท้ายๆตอนท้ายอีกนิดนึงนะคะ หลายท่านที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือคุณต้องสู้ชีวิตด้วยตัวคุณเอง บางท่านน่ะ หรือหลายๆท่านนะคะ เป็นคนที่ต้องอยู่ไกลบ้าน เป็นคนที่จะต้องโซซัดโซเซ มีอุปสรรคในชีวิตเยอะแยะมากมาย หรือว่า พ่อแม่เลิกลา ครอบครัวมีปัญหาไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ หรือปัจจุบันเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนโสด เป็นคนไม่มีครอบครัว เป็นคนที่อยู่ไหนแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานที่หรือว่าอะไรก็ตามที่เราเข้าไปอยู่เข้าไปเกี่ยวข้อง คุณจะมีเรื่องหนักใจนะคะ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างถูกบีบถูกกดดันให้คุณออกจากที่นั่น ถูกบีบถูกกดดันให้คุณน่ะ จะต้องแสดงตัวตน หรือว่า ขจัดอุปสรรคต่างๆ หรือว่าเข้าใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เพื่อให้คุณเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่าย่อท้อต่อ หลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาตกกระทบในชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่มีจิตวิญญาณแข็งแกร่งก็จริง แต่มักจะเจอคนรอบข้างเนี่ย แทงข้างหลัง หรือไม่ก็เขาไม่ได้เรียกแทงข้างหลัง คือคิดไม่ซื่อกับเรา ทำบุญคนไม่ขึ้นนะคะ อีกลักษณะหนึ่งก็คือมันเหมือนเราอ่ะเป็นคนสองคนในร่างเดียวนะคะ หมายคือจิตวิญญาณลึกๆของคุณอ่ะ บางครั้งคุณก็ดูเป็นผู้ใหญ่ บางครั้งคุณก็ดูเป็นเด็กนะคะ ที่จริงมันเป็นตัวตนของคุณจริงๆ มันเหมือนเรากำหนดตัวเองไม่ได้ว่าตอนนี้ ทำไมอยากจะพูดแบบนี้ ทำไมรู้สึกแบบนี้นะคะ บางครั้งก็ดูเหมือนตัวเองเป็นผู้หญิงมาก ทั้งที่เป็นผู้ชาย บางครั้งอ่ะคุณเป็นผู้ชาย คุณเป็นผู้หญิงก็จริง ทำไมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันเหมือน เหมือนเป็นผู้ชายคนหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีบางคำพูด บางการกระทำที่มันทำให้ตัวคุณเองสับสนในตัวคุณเองอะว่า เฮ้ย เราเป็นอะไรอะเราพูดอะไรออกไป เราทำอะไรออกไป บางทีเราไม่รู้ตัวเลย หรือบางท่านอาจจะเป็นหนักในลักษณะที่ว่า ถ้าคุณปฏิบัติจริงๆ หรือว่าคุณนั่งสมาธิ ในเลเวลที่สูงขึ้น อันนี้ไม่ใช่ประโยคของทุกคนนะคะ มันจะเป็นสิ่งนี้เกิดขึ้นในจิตวิญญาณของคุณ ซึ่งคุณก็ก็คิดว่า เอ๊ะเรา ขอโทษนะ เราบ้าไปหรือเปล่า เอ๊ะเราคิดไปเองหรือเปล่า เอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนี้ เราก็ให้คำตอบตัวเองไม่ได้ แล้วใครก็ให้คำตอบคุณไม่ได้ คุณจะไปพูดจะไปบอกใคร เขาก็ว่าคุณคุณเพี้ยนหรือเปล่า นะคะ อันนี้แพรก็ขอโทษนะคะ จะเป็นคำพูดที่ถ้าไม่คุณเข้าใจเนาะ ไม่โกรธกันนะคะ เป็นอย่างนี้เลยอะสมมุติว่าเรากำลังแบบขับรถจะไปที่ที่หนึ่งอะ แล้วอยู่ดีๆมันถึงเร็วมากชนิดที่ว่าเรายังไม่รู้ตัวเลยว่าเรามาได้ไงอะ มันจะเร็วมากเลยยังบางที ถ้าคนที่นั่งสมาธิเยอะนะมัน มันจะเป็นเลเวลของแบบ มันมีเรื่องแปลกๆอะซึ่งมันไม่คาดฝันแล้วมันเร็วมันชนิดที่เราไม่รู้ตัวจะเกิดขึ้นนะคะ เราไม่ใช่หายตัวแต่เราไม่รู้สึกตัวว่าเรามาได้ไง แบบนี้ก็ได้หรือนั่งสมาธิอยู่เรารู้สึกว่า เราได้ยินเสียงเรียกเสียงพูดแบบนี้แล้วพรุ่งนี้เราจะต้องทำแบบนี้นะ กับคนคนนี้ต้องพูดแบบนี้นะ แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราเมื่อวานผ่านมาแล้ว เรารู้แล้วว่า อ๋อ อันนี้มันเป็นเพราะอะไรแก้ไขยังไง แล้วเกิดจากอะไรนะคะ คุณยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างได้ แล้วก็มันเหมือนเราพูดกับตัวเราเองว่า เราจะต้องทำแบบนี้แบบนี้นะคะ เราจะรู้ทุกอย่างในลักษณะนี้เลยทีเดียว ซึ่งนี่เป็นสิ่งสำคัญของการที่เป็นคนที่ฝึกจิตมามากพอนะคะ แล้วก็เข้าใจโลกไพ่ Magician ใบที่สองอ่ะ แพรกล้าบอกได้เลยว่าเราจะเป็นอัจฉริยะ ซึ่งโลกไม่จำเป็นต้องรู้จักคุณ โลกใบนี้นะไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องเข้าใจตัวตนของคุณน่ะ เพียงแค่คุณอาจจะเป็นส่วนหนึ่งซึ่งมาสร้างสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ด้วยตัวคุณเองด้วยความสามารถทางจิตวิญญาณของคุณนั่นเอง ผ่านอะไรบ้างนะคะ เช่นหน้าที่การงานของคุณ อืม แล้วก็ในส่วนของการใช้ชีวิตของคุณ คนรอบข้างที่อยู่ในชีวิตคุณนะคะ แล้วบางท่านอาจจะเป็น light worker หรือบางท่านอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในสังคม แล้วก็พยายามสร้างสิ่งดีๆ และสร้างบุญให้กับตัวเอง จิตวิญญาณของคุณจึงแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิม นะคะ อุปสรรคที่มากจากคนที่เขาเบียดเบียนคุณและไม่เคยเชื่อมั่นในตัวคุณ ไม่เคยศรัทธาในตัวคุณ เพราะว่าเขามองว่าไม่มีความสมบูรณ์แบบใน โลกแห่งความเป็นจริงอะแต่ในจิตวิญญาณของคุณอะแตกต่างจากสิ่งที่พวกเขาเห็นมาก นั่นคือตัวตนของเรา จบคำทำนายในคลิปนี้นะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการเข้ามาดูคลิปนะคะ